สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาลงในเรื่องของดันปีศาจวัว บี สิบ กันครับ แต่ต้องขอบอกเลยครับว่าในเรื่องของดาวตัวละครก็อาจจะบ้านๆนิดนึงครับ แล้วก็มันมีปัจจัยหลายๆอย่างเลยครับที่ทำให้เราเกือบที่จะไม่ผ่านนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของการจัดเรียง skill กันก่อนเลยนะครับ skill ที่หนึ่งจะเป็นของบิสกิตครับ ซึ่งจะสามารถเพิ่มในเรื่องของอัตราแม่นยำจุดอ่อนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตีบอสแรงขึ้นนะครับ ต่อมาจะเป็นของเดซี่ครับ เพราะว่า turn ของเดซี่ในการเพิ่ม buff เนี่ยมันจะอยู่แค่สาม turn นะครับ ผมจะไม่เอาไว้ในเรื่องของ skill แรกนะครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของอารีนาครับ มันจะมี buff ที่เอาไว้เพิ่มความเสียหายต่ออ่าที่สร้างขึ้นแล้วกันนะครับ final นะครับ อันนี้เป็น final นะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อมาเราจะเอาในเรื่องของลดอ่าเกาะเวทของมอนนะครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเอสปาดาครับ แล้วก็ยิงครับ ซึ่งใช้ด้วยกันทั้งหมด ห้า อันดับนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะดูเลยครับว่าเราจะพลาดบ้างไหมนะครับ เราจะลงทั้งหมด ห้า เกมด้วยกันนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นลีน่า ซี สอง อ่ะผมรับรองเลยครับว่ายังไงก็ผ่านนะครับ
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
เพราะว่ามันมีในส่วนของการเพิ่ม crit damage เปอร์เซ็นต์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ มันจะปิ่มๆอ่ะ รู้สึกว่าเอสปาด้ามีโอกาสที่จะตายสูงมากนะครับตอนนี้
ยะ ยาฮู บินไปเลย
จงกลับไปในที่ของแกซะ
ต่อมาคือเราต้องได้ยิงนะ
จ๋า เฮ้ย
กำจัดปีศาจให้หมดสิ้น
โอเคครับ
จงเงี่ยหูฟังเสียงจากธรรมชาติ
อันนี้คือในหนึ่งรอบนะครับ ของก็อาจจะยังไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ในเรื่องของตัวละครอื่นๆ แล้วก็การอัพ skill นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลงทั้งหมด ห้ารอบด้วยกันนะครับ เพราะว่ารอบหนึ่งมันก็ไม่กี่นาทีนะครับ ไม่กี่นาที เราจะดูว่า ห้ารอบเนี่ยมันจะมีแป๊กบ้างไหม หรือลื่นบ้างไหมนะครับ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก ย่า เปลวไฟเอ๋ย
ผมว่าไอ้รอบแรกนั่นน่ะ มันมีโอกาสที่จะแพ้สูงสูงละ
แข็งแกร่ง
อันเนี้ยมันไม่ค่อยต่อยโดนเอสปาด้าครับ ถ้ามันต่อยไม่ค่อยโดนเอสปาด้าเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ
ในนามของเทพเจ้า พิพากษา
สองรอบครับ
ปีศาจต้องตายเท่านั้น
จ้า สำเร็จ ยาฮ่ายาฮูบินไปเลย
เพื่อนๆว่าจะลื่นบ้างไหม โอกาสลื่นมันก็มีใช่ไหมโอกาสลื่นมันก็มี
อย่า จ๋า
จงกลับไปในที่ของแกซะ
เนี่ยโอกาสได้มีโอกาสลื่นนะเพื่อนๆเห็นเลือดเอสปาด้าไหม
กำจัดปีศาจให้หมดสิ้น
อ่ะลื่นว่ะ ยิงไม่ตาย ก็วิ่งแป๊กนะครับยิงเบาไปนิดนึงแต่ว่าจบอยู่นะครับผม
คราวนี้สำเร็จ
เกือบเกือบแย่เกือบแย่นะครับ โอเค อีกสองรอบนะครับ เมื่อกี้มันมียิงจังหวะที่มันไม่มีติดจุดอ่อนด้วยครับเพราะว่าบิสกิตของผมนะครับยังไม่ได้ลง skill ในเรื่องของเพิ่มอัตราจุดอ่อนกับความเสียหายบอสนะครับถ้าลงมาก็จะยิงจบง่ายกว่านี้นะครับ
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆก็ประมาณนี้นะครับหิน skill ยังไม่ค่อยมีครับ
เปลวไฟเอ๋ย แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ในนามของเทพเจ้า
อ่ะอันนี้ไม่ติดจุดอ่อนอีกแล้วครับ
พิพากษา
damage ยังขาดไปนิดนึงนะ เพราะว่าเราตีไม่ติดจุดอ่อนเนี่ยแต่ว่าโดยรวมคือรอบเดียวผ่านอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร
จงเงี่ยหูฟังเสียงจากธรรมชาติ
แต่ว่าถ้าเกิดซูมไปแล้วไม่ติดจุดอ่อนเนี่ยเป็นปัญหาละนะครับซูมไปไม่ติดจุดอ่อนเนี่ยเป็นปัญหาละ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก ยาฮ่ายาฮูบินไปเล ย อย่า
จงกลับไปในที่ของแกซะ กำจัดปีศาจให้หมดสิ้น
โอเคนะครับ
จงเงี่ยหูฟังเสียงจากธรรมชาติ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลงในเรื่องของ dungeon ปีศาจวัว ห้า รอบนะครับผมก็ตกละรอบนาทีนิดๆนะครับ แต่ว่าในเรื่องของค่า option เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันครับว่า มันมีจังหวะที่มันเกือบลื่นด้วยถามว่าทำไมมันถึงเกือบลื่นอ่ะโอเค เราจะมาเปิดให้ดูกันนะครับ
อ่อนหัดเสียจริง
ก่อนอื่นเลยอันนี้นะครับ
ขอให้ไปสู่สุคติ
มาดูในเรื่องของ status ของเอสปาดาก่อนหนึ่งคือมันไม่เป็นคีหกสิบนะครับ อัตรา critical เนี่ยควรที่จะ หกสิบ เป็นอย่างน้อยนะครับ สองคือในเรื่องของบิสกิตนะครับผม บิสกิตผมอ่ะมันยังไม่มีในเรื่องของ skill อันนี้ถูกไหม
เป็นไงล่ะ ฝีมือฉัน
มันจะเพิ่มแค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่ง สี่สิบสี่ บวกกับ
ขอให้ไปสู่สุคติ
สี่สิบแปดมันจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง ถูกไหมครับ บวกกับอีกตรงนี้อีก อ่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะอยู่ที่ เก้าสิบหก เมื่อกี้ไอ้จังหวะที่มันลื่นเนี่ยคือมันยิงติด สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันหมายความว่าถ้าเราสามารถทำจุดอ่อนมันเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงให้มันเต็มร้อยเนี่ย ยังไงเราก็ยิงแบบไม่ลื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และอัตราคริเนี่ยถ้าเป็น หกสิบ ยังไงก็ผ่านชัวร์ อ่ะ ก็จะประมาณนี้เลย อ่ะ ที่ผมบอกว่าทำไมถ้าเกิดเป็นลีน่าซีสองมันถึงจะผ่านชัวร์
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
อ่ะ ดูตรงนี้นะครับผม อ่ะ เห็นไหม อันนี้นี่แหละครับที่จะทำให้คุณผ่านชัวร์ เพราะว่ามันจะมีเพิ่มความเสียหายของ crit damage สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้ยังเป็น ซี หนึ่ง อยู่ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมี ซี สอง รับรองว่าลงได้ง่ายมากขึ้นครับ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
ขอให้ไปสู่สุคติ
ประมาณนี้เลยนะครับ ในเรื่องของ status เอสปาด้าในการยิงวัวหนึ่งรอบนะครับ สำหรับใครที่จะนำไปทำตามนะครับ ลองดูนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากร้านเติมเกม junebiko shop ไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับ